ละครใหม่ช่อง 3 ปี 2567 หมาก ญ่า โอ้แต้ว เจมส์โบ นำทีม ช่อง 3 เปิดตัวอย่างผลงานละครใหม่ปี 2567 ในรายการเปิดวิกบิ๊ก3 Taste of Drama นำทีมมาโดย จนกว่าจะได้รักกัน นำแสดงโดยหมากปริญ ญาญ่าอุรัสยา หาตรี นำแสดงโดยพลนวัฒน์ จีน่า ยีน่า ลมเล่นไฟ นำแสดงโดยอเล็กธีรเดช เชอรี่เข็มอัปสร และอแมนดาออบดำ ในวันที่ฝนพร่างพราย นำแสดงโดยมาริโอเมาเลอร์ และแต้วณฐพร โลกหมุนรอบเธอ นำแสดงโดยเจมส์จิรายุ โบเมลดา และไอซ์พาริส น่านฟ้าชลาลัย นำแสดงโดยเจมมา นิชา ณัฐนิชา และมีนพีรวิทย์ ซีรีส์วายคุณได้ไปต่อ นำแสดงโดยจูเนียร์กะบัณฑิต ฟลุ๊คพงศพัฒน์